มผมไม่แนะนาให้เวลาเสร็จกิจแล้วเปิดชาโครกแล้วกดนะเพราะว่าละอองอ่ะละอองจากชาโครกอะ่ะมันจะเป็นละอองเล็กที่เรามองไม่เห็นอ่ามันจะมองไม่เห็นซึ่งมันจะไปเกาะในห้องน้ําเราเต็ไมไปหมดเลยเพราะฉนะนั้นเสร็จเวลาเสร็จกิจต้องปิดนะปิดฝาชากโครกแล้วก็กดนะไอ้พวกละอองที่เรามองไม่เห็นนะเดี๋ยวมันจะไปเกาะตามแปรงสีฟันยาสีฟันผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเนานะเออไม่ควรน,นะไม่ควร เพราะว่ามันมีคลิปวิดีโอ,อ,อของต่างต่างประเทศเนาะที่เขาทดลองว่าเวลาเสร็จกิดเนี่ยควรจะปิดฝาชักโครกหรือจะเปิดฝาชักโครกไว้เนี่ยเออทุกคนลองไปเจอในยูทูบดูแหลเออเนะนะทีนี้มาดูตัวนี้โค l ลสไอ้อนเนี้ยเจ๋งมากนะโคตรประทับใจเพราะอะไรรู้ไหมห้องน้ำเนี่ยไม่ได้ขับมาหลายเดือนมากยังขาวอยู่เลยเนี่ย ไม่ค่อยได้ขับเลย